ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ผมที่ผมมารับกันก็คือ WesGhost ผมหรือว่าหัวลำโพงอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้นะออกไปประมาณ 2,700 ชิ้นแล้วนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map WhereMusicMeets นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นะผมquest ตามนี้แล้วนั้นเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วผมจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะซึ่งของตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ 2,000 ชิ้นนั้นเพื่อนที่ผมอัดคลิปนะผมเป็นเวลาตี 4นั้นเพื่อนใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยเช้าน่าจะพอเหลือนั้นเพื่อนแต่ถ้าเกิดสายๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเหลือหรือเปล่านะอย่างแรกผมก็คือการที่เราต้องไปเต้นเพลงนี้นั่นเองเพื่อนเพลงเคิร์ดนั่นเองผมอันนี้เพื่อนสามารถเก็บแผ่นซีดีแล้วไปเล่นที่หน้าเวทีได้เลยครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเพื่อนๆต้องกด Discord เข้าไปนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะผมเพื่อนๆสามารถกดใต้ description ได้เลยนะเพื่อนส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วนะให้เพื่อนวิ่งมาตามผมได้เลยครับผมอันนี้นะเพื่อนเขาจะมีแผ่นซีดีทองคำนะผมเพื่อนๆก็สามารถเก็บไปได้เลยนะเพื่อนแล้วเสร็จแล้วนะให้เพื่อนวิ่งเข้าไปข้างในนั้นเพื่อนหรือบางทีเนี่ยข้างในมันก็มี drop อย่างนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมเนี่ยผมแผ่นซีดีทองคำเสร็จแล้วนะให้เพื่อนวิ่งไปที่หน้าเวทีนั่นเองเก็บไปแล้วก็วิ่งไปที่หน้าเวทีนะครับ พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเขาจะมี quest บอกเพื่อนๆเลยนะผมทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นะเขาจะมีชื่อเพลงขึ้นนะผมอันนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเต้นไปได้เลยนะผมคนที่เล่นในคอมเนี่ยก็กด JKL นั้นเพื่อนตามที่เขาบอกเลยนะผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนอันนี้ให้เพื่อนเล่นตามเพลงไปได้เลยนะผมแล้วเดี๋ยวผมกอภาพไปไว้แล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนเพลงมันจบเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมหลังจากที่เพลงจบนะผม quest ทางด้านล่างของเพื่อนก็จะเด้งลงมาแบบผมอย่างนี้ผมเป็น1/1แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนและเท่ากับว่าตอนนี้ผม quest ของเพื่อนนะผมก็เหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะให้เพื่อนดูสักนิดนึงเนี่ยผม quest ของเรานะผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาให้เราทำนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดตามลิงก์ได้เลยผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นั้นเพื่อนพอเพื่อนกดเข้ามานะผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนั้นเพื่อนโดย quest ของเขานะครับทั้งหมดเนี่ยเขาให้เรานะผมทำการยืนยันหรือว่าเชื่อมบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนั้นเพื่อนเขามีอะไรให้เชื่อมแล้วก็เชื่อมมานะผมอย่างแรกเนี่ยเขาให้เรา connect with Spotify นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนสามารถกด connect ได้เลยและนี้เพื่อนจะไปผูกอะไรก็ผูกได้เลยนั้นเพื่อนเรียบร้อยครับผมหลังจากที่ผมเชื่อมบัญชีมานั้นเพื่อนอันนี้ผมหน้าตาก็จะขึ้นอย่างนี้เลยใครที่จะเชื่อมอะไรก็เชื่อมไปได้เลยนั้นเพื่อนหรือว่าใครที่ไม่ถนัดเนี่ยก็สามารถสมัคร Spotify ใหม่ได้เลยนั้นเพื่อนต่อไปผมจะล็อกอินกับ Roblox ละกันนั้นเพื่อนล็อกอินไปได้แล้วผมกด connect ไป เสร็จแล้วผมขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก็เหมือนเดิมผมทำเหมือนเฟซคัทเลยเพื่อนก็กด continue ไปได้เลยผมเลื่อนลงมานิดนึงเขาจะมีเวลานับตรงนี้เพื่อนก็กด confirm ไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยเนี่ยครับผมก็จะขึ้นมาเป็น2อย่างอย่างนี้แล้วนั้นเพื่อนและส่วนของ quest ที่3นะผมขั้นตอนที่3ที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนเขาให้เรา follow คนนี้นั่นเองนั้นเพื่อน WesGhost คนนี้นั่นเองนะผมใครที่กำลังจะ follow นะครับอันนี้เพื่อนเปิดแอป Spotify ขึ้นมาก่อนนั่นเองนั้นเพื่อนก็ผมจะก๊อปชื่อนี้ไปเลยแล้วกันว่าผมพอตอนนี้ผมก็เปิด Spotify ไว้อยู่แล้วพอมาถึงหน้านี้นั้นเพื่อนอันนี้ครับให้เพื่อนทำการกดค้นหาก่อนหนึ่งทีนั้นเพื่อนซ้ายมือตรงนี้ผมค้นหาปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยกดเล่นก็ใส่ชื่อ WesGhost ไปได้เลยนั้นเพื่อนนี่เลยเขาจะขึ้นมาอย่างนี้ผมเสร็จแล้วก็กดหน้าโปรไฟล์เขามันนั่นเองนั้นเพื่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้เพื่อนทำการกดติดตามไปได้เลยนะผมติดตามอ่ะแล้วหลังจากนั้นผมในส่วนของ quest สุดท้ายนะผม quest สุดท้ายที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนเขาให้เราบันทึกเพลงของเขานั่นเองนะซึ่งบันทึกเพลงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมาบันทึกตรงนี้ได้เลยใครที่กดค้นหาชื่อเขามาแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้เพื่อนๆจะมีชื่อเพลงของเขาบอกอยู่นั้นเพื่อนเขาให้บันทึกเพลงนี้นั้นเพื่อนเพื่อนๆก็กดไอ้จุด3จุดตรงนี้ผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดคำว่าบันทึกเพลงที่คุณถูกใจนะผมก็กดบันทึกเข้าไปได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะผมเพื่อนๆคนไหนที่ถึงหน้านี้ปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถกด refresh ได้เลยนะผมปุ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า quest เราผ่านหรือเปล่านั้นเพื่อนอ่ะพอเพื่อนคนไหนที่ผมที่กดจนครบ4อันแล้วนั้นเพื่อนอันนี้นะครับผมที่ผมไปเจอปัญหามานั้นเพื่อนอันนี้นะผมใครที่กดเคลมนะผมแล้วมันจะขึ้น error อย่างนี้นะผมเขาบอกไว้ว่าบัญชีของเรานะผมเหมือนจะมีปัญหาอยู่นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆสามารถไปลองออกเข้าใหม่กับบัญชีตัวเองได้เลยนะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยแต่ที่ผมไปลองทำมานั้นเพื่อนอันนี้นะผมก็ก๊อปลิงก์นี้นั้นเพื่อนแล้วผมก็ไปเปิดในเบราว์เซอร์อื่นนั้นเพื่อนเห็นไหมเขาบอกไว้ว่าให้เรานะผมลองเคลียร์คุกกี้ในเครื่องดูนั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ลองไปเปิดในเบราว์เซอร์ใหม่ดูนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยจากที่ผมไปลองมานั้นเพื่อนผมก็ไปลองอีกเบราว์เซอร์หนึ่งมาก็จะเป็น Microsoft Edge ของผมนะผมอันนี้เนี่ยผมก็ต้องมานั่งล็อกอินใหม่นั้นเพื่อนอะล็อกอินไหมผมเขาทำอะไรก็ล็อกอินไปนั้นเพื่อนก็ไม่ยากมากหรอกเพื่อนแค่ต้องมีอีกเบราว์เซอร์หนึ่งแค่นั้นเองโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดไปนะ โอเค หลังจากนั้นเหมือนเดิมนั้นเพื่อน อันนี้นะผม follow ไปแล้วล่ะ เห็นไหมอันนี้ผม follow เขาไปแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือการบันทึกเพลงเขาก็ทำเหมือนเดิมเลยนะเพื่อน อันนี้ผมบันทึกไว้อยู่แล้วไง มันเลยขึ้น remove นี้นะผม โอเค จากนั้นนะผมก็จะทำการ refresh ดูแล้วเดี๋ยวผมลองไปกดเคลมดูนะผมว่าได้หรือเปล่านั้นเพื่อน ก็น่าจะได้แหละ ผมย้ายเบราว์เซอร์ขนาดนี้ไม่ได้ก็ไม่น่าจะเห็นคลิปนี้นะเพื่อน โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะเพื่อน congratulation อย่างนี้นะผม เสร็จแล้วเนี่ยก็กด return to AVNU ตรงนี้ได้แล้วผมปึ๊บโอเค จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อน อันนี้นะครับก็ให้เพื่อนกลับไปดูที่เกมของเพื่อนนะผมว่าเพื่อนเนี่ยได้รับของแล้วหรือเปล่านั้นเพื่อนอ่ะพอเข้ามาในตัวเกมแล้วเพื่อนนี่แล้วผมเมื่อกี้ที่ผมยืนตรงนี้ผมก็ยังยืนอยู่นะเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองกดเคลมสักนิดนึง โอเคเนี่ยผมเห็นไหมของก็จะเด้งลงมาอย่างนี้เลยนั้นเพื่อนใครไม่ได้นะผมยังไงเพื่อนๆลองสลับเบราว์เซอร์ดูอีกทีนั้นเพื่อนอ่ะก็กดเคลมไปได้เลยครับผม0 บาท ก็เป็นของฟรีง่ายๆนั้นเพื่อนแต่อาจจะใช้เวลาแบบงงงงมๆสักนิดนึงครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Spotify นะอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวอันนี้ผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดละกันนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไรแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั้นเพื่อนก็คือชิ้นนี้เลยนะผมเป็นไงหัวลำโพงนะผมโคตรเฟี้ยวอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงครับผมโอ้กว่าผมจะมาทำนั้นเพื่อนไปติด map อื่นนะผมอ่ะ3280นั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าของชิ้นนี้ครับเหลือประมาณ 1,800 ชิ้นนั้นเพื่อนใครที่เห็นคลิปนี้ตอนเช้ายังไงก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะผมไม่น่าเกิน9โมงของน่าจะหมดนะเพื่อนเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนเพื่อนอะไรที่มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ ใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ยังไงก็รีบหน่อยนะจ๊ะก่อนของมันจะหมดนะครับ